การทรยศ การหักหลังย่อมเกิดขึ้นได้เสมอ ยิ่งเป็นสังคมที่อยู่กับคนหมู่มากแล้วนั้น เราจะไม่ทราบเลยว่าพรรคพวกที่เชื่อใจกันมาตลอด วันหนึ่งเขาอาจจะแทงข้างหลังเรา เพื่อยอมแลกกับประโยชน์บางอย่าง สวัสดีครับ นี่คือ Channel Young Story ซึ่งวันนี้เราจะพามาย้อนชมเหตุการณ์การหักหลังในจักรวาลการ์ตูนได้เขาว่าอีกา ซึ่งเอาเข้าจริงแล้วถ้าย้อนกลับไปอ่านกันจริง ๆ เหตุการณ์แนวหักหลังหรือทรยศนั้น ไม่ค่อยได้เกิดขึ้นเท่าไหร่ในการ์ตูนเรื่องนี้ แต่ถ้าหากถามว่ามันเคยมีไหม มันก็มี โดยวันนี้จะขอยกเรื่องราวในภาค Worst มาพูดถึงกันกับ 2 เหตุการณ์การทรยศหักหลังเพื่อนของตัวเอง โดยเหตุการณ์แรกนั้นย้อนกลับไปในช่วงต้นเรื่องของภาค Worst ในช่วงที่คนทั้งเมืองโชอารุชิกำลังเผชิญหน้ากับแก๊งที่จู่ๆก็โผล่ขึ้นมาลอบทำร้ายทุกคนไม่สนลูกใครไม่สนแก๊งไหนกับแก๊งแมงป่อง โดยในตอนนั้นเป็นฝั่งของซูซูรันที่ถูกรู้ความเคลื่อนไหวทุกอย่าง เปรียบเสมือนว่ามีหนอนบ่อนไส้บางคนคอยให้ข้อมูลอยู่ตลอดเวลา จนไปถึงราชาปีศาจกุริโกะเองก็ได้รับผลกระทบจากที่แก๊งแมงป่องออกอาละวาดในครั้งนี้ด้วย โดยเหล่ามันสมองของแต่ละกลุ่มนั้นต่างมุ่งประเด็นไปในทิศทางเดียวกันว่าซูซูรันของเราในตอนนี้มีหนอนบ่อนไส้หรือคนที่หักหลังสถาบันตัวเองอยู่ โดยหลายๆส่วนได้พุ่งเป้าไปที่บันคาซึยุกิ เด็กปี 2ซูซูรันที่อยู่ในสังกัดของแก๊งบุชเชอร์ที่เป็นขั้วอำนาจที่ใหญ่มากๆในปี 2 บุชเชอร์ถูกกดดันอย่างหนักจากกลุ่มอื่นๆให้ส่งตัวบันออกมาเพื่อสืบสวน โดยบุชเชอร์ก็ยังยืนกรานอย่างหนักว่าพรรคพวกของเขาหรือกลุ่มของพวกเขาที่เขาสร้างมานั้น ไม่มีทางที่จะมีคนทรยศอย่างแน่นอน โดยบุชเชอร์ได้ขอจัดการเรื่องราวของสมาชิกของกลุ่มของเขาเอง บุชเชอร์ได้นัดบันคาซึยุกิมาพบและสอบถามถึงความเป็นมา และมุ่งประเด็นไปในเรื่องที่เขานั้นเป็นสายให้กับแก๊งแมงป่องจริงๆเหรอ และเขานั้นทรยศกลุ่มบุชเชอร์จริงๆหรือเปล่า โดยเพียงแค่คำถามที่ออกมาจากปากพร้อมสายตาของบุชเชอร์ส่งไปถึงบัน บันถึงขั้นคุกเข่าขอโทษบุชเชอร์ และอ้างไปว่าคามาตะและทาฮาระที่อยู่แก๊งแมงป่องขู่ให้ตัวเขาเองนั้นเข้าร่วมกับแก๊งแมงป่อง โดยบุชเชอร์ได้ย้อนถามกลับไปว่าทั้งสองคนที่บันเอ่ยชื่อมานั้นเป็นเพื่อนสมัยเด็กของบันนี่ บันตอบว่าใช่ และย้ำไปอีกว่าเขานั้นขอโทษบุชเชอร์จากใจจริง และยกโทษให้กับความผิดในครั้งนี้ด้วย โดยบุชเชอร์ก็ให้อภัยบันในความผิดในครั้งนี้ ซึ่งบันยังไม่ทันได้โล่งอก ก็โดนเท้าของบุชเชอร์ถีบเข้าไปที่หน้าเต็มๆ โดยบุชเชอร์นั้นได้พูดออกไปว่า การที่บันนั้นหักหลังตัวเขานั้น เขานั้นยังยกโทษให้ได้ แต่การที่ตัวของบันเองหักหลังเพื่อนสมัยเด็กของตัวเอง เพื่ออ้างให้ตัวเองนั้นรอดจากความผิด ตัวเขานั้นรับไม่ได้ในจุดนี้ บุชเชอร์เสียใจและผิดหวังเป็นอย่างมาก ที่พรรคพวกของเขาที่เขานั้นเชื่อใจที่สุด กลับเป็นคนที่คอยปล่อยข้อมูลให้แก๊งแมงป่องรู้ความเคลื่อนไหวของนักเรียนซูซูรันมาโดยตลอดหลังจากนั้นชะตากรรมของแก๊งแมงป่องก็โดนพวกปี 1 และปี 2 ของซูซูรันในขณะนั้นเล่นงานถล่มจนราบคาบ เหตุการณ์ต่อไปเกิดขึ้นในช่วงกลางเรื่องของภาค Worst ซึ่งในครั้งนี้เกิดขึ้นกับสถาบันโลนซ่าโรงเรียนโฮเซนกับยุคที่มิซึมาสะเป็นผู้นำที่ในช่วงนั้นคนทั้งเมืองต้องเจอกับศัตรูที่ร้ายกาจอย่างอามาจิที่ต้องการจะปกครองเมืองเมืองนี้และในสถานการณ์ดังกล่าวนี้เองเหล่าพี่น้องเกโคหลายๆคนก็ถูกพวกของอามาจิเล่นงานอย่างต่อเนื่องจึงทำให้มิซึมาสะและพรรคพวกคนสนิทก็ได้ตกลงกันว่าถ้าหากพวกเขารู้ที่อยู่ของพวกอามาจิพวกเขาจะไปบุกจัดการมันจนทางมิซึมาสะได้รับข้อมูลที่อยู่มาจากเด็กนักเรียนโฮเซนคนหนึ่งที่ชื่อว่ามิอุระ มิซึมาสะได้บุกไปยังรังของอามาจิแล้วก็พบว่ามีกองกำลังนับ10คนรอพวกเขาอยู่เท่ากับว่ามิอุระนั้นทรยศพรรคพวกของตัวเองหลอกให้มาเจอกับอามาจิเพื่อให้อามาจิจัดการพวกของมิซึมาสะแห่งโฮเซนได้ง่ายขึ้นแต่ตัวของมิอุระก็เหมือนจำใจทำไปเพราะเหตุผลบางอย่างโดยหลังจากที่รู้ว่าพรรคพวกของตัวเองหักหลังมิซึมาสะได้บอกพรรคพวกของเขาไปว่าเรื่องมิอุระนั้นไว้ที่หลังไม่ว่าสถานการณ์จะเป็นอย่างไรแต่อามาจิก็อยู่ที่นี่จริงๆผลสุดท้ายมิซึมาสะและพรรคพวกอีก3คนได้บุกถล่มพวกของอามาจินับ10คนได้สำเร็จโดยเป็นมิซึมาสะที่ยังยืนหยัดได้เป็นคนสุดท้ายและก่อนที่เหตุการณ์จะบานปลายพวกของฮานะได้เข้ามาสมทบได้ทันและก็เป็นอันปิดม่านการต่อสู้ในครั้งนี้ และนี่ก็คือ 2 เหตุการณ์การหักหลังทรยศที่เกิดขึ้นในจักรวาลเรียกเขาว่าอีกาที่หยิบยกมาพูดในครั้งนี้จะสังเกตได้ว่าผลสุดท้ายเรื่องราวมักจะจบไม่สวยสักเท่าไหร่สำหรับคนประเภทพวกนี้เพราะฉะนั้นความจริงใจเป็นสิ่งสำคัญความสัมพันธ์กว่าจะสร้างขึ้นมาได้จงรักษาเอาไว้อย่าเอาผลประโยชน์เพียงฉาบฉวยมาทำให้อุดมการณ์หรือความสัมพันธ์ที่เคยตั้งไว้ต้องเสื่อมลงไปสำหรับคลิปนี้ถ้าหากมีข้อมูลผิดพลาดประการใดต้องขออภัยในณที่นี้ด้วยนะครับอย่างไรวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ